นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หลงกลมายา แต่งโดย Anutta ตอนที่ 9 ดวงตาสีเขียวจ้องมองมาที่เธอจนเธอคิดว่าถ้าเขาจะสาปเธอให้เป็นหินได้ด้วยดวงตาคู่นั้น เขาคงจะทำได้ หากว่าเขามีเวทมนต์ แต่มันกลับไม่ใช่สำหรับเธอ มายาวีพยายามแค่นยิ้ม แต่ก็ทำได้แค่แสดงละครตบตา คนอย่างเขาจะต้องการอะไรนอกจากเซ็กส์ ก็ในเมื่อเขาคือคาสโนวา แม้ว่าเธอจะบอกเขาว่าไม่ชอบอย่างไร แต่เขาก็ยังคิดจะเอาชนะเธอให้ได้ แม้ว่าจะมีก้างขวางอยู่ชิ้นเบ้อเริ่ม วินนี่เท้าคางกับโต๊ะอาหาร จ้องมองเขาอยู่ด้วยเช่นกัน แน่ละว่าทั้งเธอและเพื่อนจะต้องช่วยกันระวังหลังให้กัน ไม่ให้เขาทำได้ดังใจที่เขาต้องการ ทว่าคืนนี้ของเขาท่าทางว่าจะไม่ยอมปล่อยให้เธอคลาดสายตาไปจากเขาง่ายๆ อิ่มแล้วหรอ กินเหมือนกลัวอ้วน เขาถามประชดด้วยรอยยิ้ม ก็ใครจะกล้ากินกันล่ะในเมื่อเขาเอาแต่จ้องจนเหมือนจะกลืนกินเธอเข้าไปทั้งตัวแบบนี้ เกรงใจคุณนะคะ มายาวีตอบแล้วทำท่าเอียงอาย อีกอย่างพวกเราต้องกลับกันแล้ว วินนี่ตอบแทนเธอ อัลเบิร์ตแสยะยิ้ม ฉันนึกว่าเราจะไปสนุกกันต่อซะอีก สองสาวหันไปมองหน้ากันนึกอย่างกังวลใจ เมื่ออัลเบิร์ตเลือกที่จะพูดตรงๆ ไม่สะดวกค่ะ หวังว่าคุณอัลเบิร์ต คุณอัลคงจะเข้าใจดิฉันนะคะ เขายิ้มหวานเย็นให้เธอ ไม่เคยคิดเลยว่าเขาต้องเสียเวลากับเธอมากมายถึงขนาดนี้ ส่วนเรื่องจำนวนเงินที่เสียไป สาวๆบางคนยังมากกว่านี้เสียอีก ถ้าพวกหล่อนเหล่านั้นเรียกร้อง แต่เธอกลับไม่ได้เรียกร้องอะไรมีแต่เขาที่ยอมเปย์ให้เธอเอง แต่คนที่มั่นใจในตัวเองอย่างเขาก็ถึงกับหน้าชาราวกับโดนตบ เมื่อเธอเอาแต่ปฏิเสธซ้ำซาก งั้นฉันจะไปส่งไมค์เอง สองสาวฉีกยิ้ม นี่เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอไปจริงๆหรือนี่ จะดีหรอคะ วินนี่ถามแล้วต้องชะงักไปเพราะเขาชี้นิ้วมาที่หล่อนอย่างจงใจ ฉันจะรอจนกว่าไมล์จะพร้อม ดวงตาสีเขียวจ้องมองเธอยังไม่ยอมหลุดเฟรม และมายาวีก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะต้องยอมตามใจเขาใช่หรือไม่ ในเมื่อเขาเล่นกัดเธอไม่ปล่อยเช่นนี้ เขาเรียกบริกรมาเช็คบิล เซ็นชื่อลงไปในบิลขณะที่เธอส่งสายตาถามวินนี่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี แต่เขากลับลุกขึ้นยืน โอบเอวเธอเข้าประชิดในท่าเดิม และเดินไปที่รถเปอร์เช่สีเทาของเขาอย่างใจเย็น คราวนี้มายาวีหายใจไม่ทั่วท้อง เพิ่งจะมีโอกาสสำรวจรถของเขาจริงๆจังๆ ว่ามันโคตรจะหรูหรา คนอย่างเธอคงต้องทำงานไปทั้งชาติกว่าจะมีรถราคาแพงอย่างนี้มาขับเล่นสักคัน เธอหันหลังไปมองรถของเพื่อนที่ขับตามมาห่างๆอย่างวิตกจริต และดูเหมือนเขาเองก็คงจะรู้เช่นกัน ว่าเขาได้สร้างความกดดันให้กับเธอ ไมค์เธอกลัวฉันใช่ไหม เธอหันมาจ้องเขา รอยยิ้มฝืดเฟื่อนลง แต่มันก็แค่ชั่วแวบ ก่อนจะพยายามฉีกยิ้ม ไม่ได้กลัวค่ะ แล้วทำไมต้องหนีด้วย ฉันไม่ได้หนีค่ะ ฉันแค่ไม่ชอบออกไปกับแขก เขาพยักหน้าอย่างเข้าอกเข้าใจ งั้นฉันจะเปลี่ยนฐานะใหม่ จากลูกค้ามาเป็นเจ้าของของเธอจะดีไหม คำพูดของเขาช่างฟังดูกำกวมเหลือเกิน เจ้าของหรอคะ เขายักไหล่ ก็แบบที่ฉันจะให้เงินเดือนเธอ ให้ของขวัญราคาแพงๆ สิ่งที่เธออยากได้ แต่มันก็มีข้อแม้บางข้อ เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ใบหน้าเริ่มรู้สึกร้อนวูบวาบ เลือดลมในร่างกายเริ่มเดินไม่ปกติ ลมก็ชักจะออกหู ความโกรธก็เริ่มเข้ามาตีตื้น แต่มันก็มีข้อแม้เหมือนกันนะ เช่นว่า เธอจะต้องลาออกจากงานเพราะฉันไม่ชอบให้ผู้หญิงของฉันไปบริการหนุ่มๆคนอื่นๆ เธออ้าปากร้อง อ๋อ คุณอันคงจะหมายถึงนางบำเรอของคุณใช่ไหมคะ รอยยิ้มน่ารักมาพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำ เธอจ้องเขาไม่วางตาขณะที่เขายังคงยิ้ม คิดว่ารอยยิ้มที่เห็นมาจากความพึงพอใจ ที่เขาคิดว่าเธอคงไม่กล้าปฏิเสธเขา แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ เมื่ออยู่ๆเธอก็กรีดร้อง ตบตีเขาอย่างวุ่นวาย จนเขาแทบจะหักพวงมาลัยรถไปชนกับเกาะกลางถนนนั่นแหละ อัลเบิร์ตสบถเป็นน้ำไหลไฟดับ รีบจอดรถข้างทางก่อนที่เขาจะพาเธอตกถนนไปเสียก่อน นี่แน่ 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 เปิดประตูรถให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ แล้วคนอย่างคุณจะไปตายที่ไหนก็ไป อยากได้นางบำเรอก็ไปหาเอาข้างหน้าโน่น คนที่เต็มใจอยากนอนกับคุณก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ หนอย ไอ้คนเลว ไอ้คนชอบดูถูกคน จำเอาไว้นะว่าคนอย่างฉันชื่อมายาวีจะไม่ยอมเป็นนางบำเรอของผู้ชายมักมากอย่างคุณแน่ๆ หญิงสาวตอบเขาทุบเขาแล้วหอบจนตัวโยน ขณะตีเขาไปด้วย ร้องตะโกนไปด้วย เขายกมือขึ้นกระชากแขนของเธอแล้ว แต่เพราะไม่ใช่ผู้ชายหน้าตัวเมีย ที่จะทำร้ายผู้หญิงจึงยอมให้เธอใช้กำลังกับเขา แต่เขาก็ยังสบถยังหยาบคาย เมื่อเธอเอื้อมมือไปปลดล็อกรถจนสำเร็จ แล้วลงจากรถ ก่อนจะเห็นว่าวินนี่ก็จอดรถทางด้านหลังของเธอ เอาแต่อ้าปากค้างที่เห็นเขาลงมาจากปอร์เช่ แล้วมาหยุดยืนอยู่ข้างรถ ไม่ยอมให้เธอออกจากตรงนั้น มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย วินนี่หันมาถามเพื่อน ก็เขาจะให้ฉันเป็นนางบำเรอของเขาน่ะสิ บ้าเอ้ย ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ดูเหมือนเขาเองก็จะได้ยินในสิ่งที่เธอสบถ หนูสุดหล่อ จึงทุบกระจกฝั่งของวินนี่ กรี๊ด ลงมาเดี๋ยวนี้ มาพูดกันให้รู้เรื่อง ไม่ ออกไปนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ แล้วฉันก็จะไปฟ้องนักข่าวว่าคุณวางอำนาจ อยากได้ฉันทำตัวอย่างกับพวกมาเฟียโรคจิต ขู่บังคับทั้งที่ฉันไม่ยอม คำพูดของเธอช่างฟังดูคุ้นหูเหลือเกิน เขาเริ่มขมวดคิ้วสงสัยเสียแล้ว มีเงินแล้วคิดว่าฉันจะทำอะไรฉันก็ได้อย่างนั้นละสิ เมินซะเถอะ ออกรถสิแก เธอหันมาบอกเพื่อน วินนี่รีบเอออห่อหมกไปตามเธอ ไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้ทั้งคู่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร ในเมื่อมีศัตรูตัวฉกาจที่ชื่ออัลเบิร์ต ธีรพลเพรสลีย์ เป็นศัตรูตัวฉกาจขนาดนี้ วินนี่ค่อยๆเหล่ตามองเพื่อน เห็นได้ชัดว่าสาวเรียบร้อยอย่างมายาวีกำลังโกรธจัด เรื่องใหญ่นะสิคราวนี้ แล้วต่อจากนี้เธอจะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ไหมล่ะ เฮ้อ ไม่น่าเจอกับผู้ชายคนนี้เลย ให้ตายเถอะ จบแล้วนะคะ หลงกลมายาตอนที่ 9 เนอะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุนเนาะ ตาก็ หวังกับทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตาก็ ไม่มีรายได้ที่ไหนนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ